ท่านผู้ชมครับในโลกของภาพยนตร์ บางครั้งฉากที่ตลกที่สุด หรือฉากที่เราจำได้มากที่สุด มันก็มักจะมาจากความบังเอิญ หรือความเป็นธรรมชาติ ที่แม้แต่ผู้กำกับเองก็คาดไม่ถึงเลยทีเดียว ในคลิปนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมนั้นไปสำรวจเบื้องหลังของความฮาของหนึ่งในจักรวาลหนังตลกที่ใหญ่ที่สุดของเอเชีย และนั่นก็คือหนังของคุณโจชิงฉือครับ เรามักจะคิดว่าโจชิงฉือคืออัจฉริยะที่ควบคุมทุกอย่างในหนังของเขา แต่เรื่องราวที่เราจะคุยกันในคลิปนี้ครับ มันอาจจะทำให้เราได้เห็นมุมมองใหม่ว่า บางครั้งนั้นอัจฉริยะก็คือ คนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะปล่อยให้พรสวรรค์ที่คาดไม่ถึงได้เฉิดฉายนั่นเองครับ และถ้าให้พูดถึงเรื่องภาพยนตร์นักเตะเสี้ยวลิ้มยี่ ผมเชื่อครับว่าหลายคนนั้นคงจำตัวละครที่ชื่อเจียงเป้าได้นะครับ ที่อยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาร้องเพลงแบบมั่นใจสุดๆ ซึ่งก็กลายเป็นฉากที่ฮาและน่าจดจำมาก เราอาจจะคิดว่าแหมโจชิงฉือเนี่ยเขียนบทได้สุดยอดจริงๆ แต่ความจริงที่น่าทึ่งเลยก็คือ บทพูดทั้งหมดของเจียงเป้าในฉากนั้นนะครับ โจจิงฉือเนี่ยเขาไม่ได้เขียนเลย แม้แต่ตัวอักษรเดียวเลยครับ ใช่แล้วครับท่านผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกบททั้งหมดนั้นน่ะมันมาจากสมองของนักแสดงที่เล่นเป็นเจียงเป้าเองล้วนๆเลย ซึ่งโจชิงฉือเองก็ออกมายืนยันเรื่องนี้นะครับว่าบทของเจียงเป้าน่ะเหรอ จริงๆแล้วอ่ะผมไม่ได้คิดหรอกเป็นเขาเองอ่ะที่คิดทั้งหมด เรื่องนี้นะครับมันน่าสนใจนะครับมันสะท้อนให้เห็นว่าบางครั้งอ่ะความคิดสร้างสรรค์มันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ คนที่มียศตำแหน่งใหญ่โต บางทีไอเดียที่ดีที่สุดนั้น มันอาจจะมาจากคนที่ยืนอยู่ข้างๆเรานี่เอง เราลองย้อนเวลากลับไปในปี สองพัน กันครับ ตอนนั้นโจชิงฉือก็กำลังเตรียมโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่อย่างนักเตะเสี้ยวลิ้มยี่ บรรยากาศการออดิชั่นนั้นก็คงจะเหมือนกับที่เราคุ้นเคยกันนะครับ มีหนุ่มหล่อสาวสวยมามากมายต่อคิวกันยาวเหยียด ทุกคนนั้นพยายามจะโชว์ความสามารถที่ดีที่สุดของตัวเอง แต่ท่ามกลางผู้คนมากมาย มีชายหนุ่มหน้าตาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ชื่อว่าเหวินฮุ่ยเหอ หรือที่เรารู้จักกันในนามเจียงเป้านั่นนะครับ หรือไอเด็กแนว ที่ค่อนข้างจะดึงดูดความสนใจของโจจิงฉือได้ทันทีนะครับ สิ่งที่น่าแปลกใจเลยก็คือ คุณเหวินฮุ่ยเหอคนนี้เนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์ในการแสดงมาก่อนเลยแม้แต่น้อย เรียกได้ว่าศูนย์เลยก็ว่าได้ครับแต่สิ่งที่เขามีเต็มเปี่ยมเลยก็คือ ความมั่นใจ เขาไม่มีอาการประหม่าไม่มีความรู้สึกแบบโอ้โห นั่นโจจิงฉือเลยนะ แต่เขานะครับกลับเดินเข้าไปหาโจจิงฉือ แล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้แสดงเก่งอย่างเดียวนะ แต่เขาอ่ะยังเป็นนักดนตรีที่ยิ่งใหญ่และมีพรสวรรค์มากๆอีกด้วยแหมท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราเจอคนแบบนี้เนี่ย เราก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยไอหมอนี่มันขี้โม้หรือเปล่าวะ แต่ว่าโจจิงฉือนะครับกลับมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวของชายคนนี้ โจจิงฉือนั้นเล่าถึงตอนนั้นนะครับว่าเขาบอกผมว่าเขาเป็นนักดนตรีเขาแต่งเพลงไว้เยอะมากเลย จากนั้นเขาก็ร้องเพลงให้ผมฟัง แล้วพอได้ฟังนะครับ โจจิงฉือก็บอกว่าผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีนะ แต่คำว่าน่าสนใจในที่นี้ครับ มันอาจจะหมายถึงว่ามันทั้งแปลกทั้งตลก แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก โจจิงฉือนะครับถึงกับหัวเราะไม่หยุดตรงนั้นเลยครับ แล้วเขาก็ตัดสินใจ เลือกเหวินฮุ่ยเหอทันที ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เขายังเอาการแสดงแบบไร้ดนตรีประกอบของเหวินฮุ่ยเหอในโชว์วันนั้นน่ะเข้าไปใส่ในหนังจริงๆ โดยไม่ได้มีการตัดต่อหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรเลย นี่เป็นบทเรียนที่น่าคิดนะครับท่านผู้ชม บางครั้งอะความสมบูรณ์แบบนั้นมันก็อาจจะไม่ใช่คำตอบ แต่ความเป็นตัวของตัวเองต่างหากนะครับที่มันสร้างความแตกต่าง ถ้าวันนั้นน่ะเหวินฮุ่ยเหอพยายามทำตัวให้เหมือนกับนักแสดงคนอื่นๆ เราก็อาจจะไม่ได้เห็นกับเจียงเป้าในตำนานก็เป็นไปได้นะครับ การกล้าที่จะแตกต่าง แม้มันจะดูแปลกในสายตาคนอื่น แต่มันคือการเปิดประตูสู่โอกาสดีๆนี่เอง ตอนแรกนะครับที่ดูภาพยนตร์เราก็คงคิดนะครับว่าท่อนเพลงนี้เนี่ยมันตลกแล้วก็น่ากระอักกระอ่วนดี แต่ใครจะไปคิดนะครับว่าหลังจากผ่านไปหลายปี คุณเจียงเป้านั้นก็เอาท่อนนี้ไปทำเป็นเพลงซิมโฟนีจริงๆ โอ้โห นี่นะครับ พลังของการทำตามความฝัน ไม่ว่าจุดเริ่มต้นนั้นมันจะดูเล็กหรือว่าน่าขบขันแค่ไหนก็ตามนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในบริบทในกองถ่ายกันบ้างครับ ตอนที่คุณเหวินฮุ่ยเขาเข้าไปในกองถ่ายใหม่ๆ ด้วยความที่อาจจะเป็นคนหน้าตาธรรมดาธรรมดา แต่ผมมองแล้วก็ค่อนข้างกวนอยู่นะครับ แถมยังไม่เคยมีทักษะในการแสดงมาก่อน หลายคนในกองถ่ายเองก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขามากนักนะครับ อาจจะมองว่าน่าจะเป็นแค่ตัวประกอบที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่ปัญหาก็คือนี่คือกองถ่ายของโจซิงฉือครับ ท่านผู้ชมคงเคยได้ยินกิตติศัพท์ของความเป๊ะระดับตำนานของโจซิงฉือกันมาบ้างนะครับ ตามมาตรฐานของเขาเนี่ยเขาก็ตั้งไว้สูงลิบเลยครับ และเขาอ่ะก็ไม่เคยแบ่งแยกว่านักแสดงคนนั้นน่ะจะได้รับบทเล็กหรือว่าบทใหญ่ ทุกคนน่ะต้องผ่านมาตรฐานเดียวกันหมด บางครั้งนะครับแค่ฉากง่ายๆน่ะพวกเขาก็ถ่ายกันทั้งวันเลยก็มีครับ ผมขอยกตัวอย่างที่ผู้กำกับคู่บุญอย่างคุณหลี่ลี่ฉือนะครับเขาเคยได้เล่าเอาไว้ในรายการวิทยุนะครับเขาเล่าว่าตอนถ่ายนักเตะเสี้ยวลิ้มยี่เนี่ยมันมีฉากที่พี่สี่ผู้รักษาประตูที่หน้าตาเหมือนกับบรูซลีนะครับรับบทโดยคุณเฉินกัวคุณ ซึ่งเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกเป็นฉากที่เขาเปิดประตูเดินออกมา ท่านผู้ชมคิดว่าถ่ายกี่เทคครับนั้นน่ะท่านผู้ชมครับฉากนั้นน่ะถ่ายสามสิบสี่เทคเลยครับนี่ขนาดแค่พี่แกเปิดประตูนะครับไม่ต้องตีลังกาสามตลบหรือว่าท่องบทสุนทรภู่แค่เปิดประตูคุณหลี่ลี่ฉือนะครับยังบ่นเลยครับว่าตอนนั้นก็คิดในใจนะว่าแย่แล้วแย่แล้วถ่ายสามสิบสี่เทคมันเหนื่อยมากๆคือมันทั้งเหนื่อยทั้งนักแสดงแล้วก็ทั้งทีมงานนั่นนะครับแน่นอนครับว่าคุณเฉินกัวคุณนั้นนะครับเดิมทีเขาเป็นนักออกแบบท่าเต้นถูกดึงตัวมาแสดงแบบกระทันหันครับการที่เขาจะเกรงๆบ้างก็พอจะเข้าใจได้นะแต่กับนางเอกของเรื่องที่คุณหลีหุยซึ่งกองถ่ายวางตัวไว้ตั้งแต่แรกนะครับทั้งทักษะการแสดงแล้วก็หน้าตาก็ล้วนแล้วแต่ไร้ที่ติแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าแค่ฉากเหยียบเปลือกกล้วยล้มฉากเดียวเนี่ยก็ยังต้องถ่ายไปแล้วยี่สิบกว่าเทคพิธีกรในรายการนะครับก็สงสัยเหมือนกับที่เราสงสัยนี่นะครับว่าเอ๊ะตกลงเป็นเพราะว่านักแสดงทำไม่ดีหรือว่าเพราะว่าพี่โจจิงฉือน่ะแกมาตรฐานสูงเกินไปกันแน่นะคุณหลีฉือนะครับก็ตอบได้อย่างน่าสนใจเลยนะครับว่ามันคือการที่เขาอ่ะคือโจจิงฉือนะครับพยายามจะค้นหาอยู่ตลอดเวลาว่ามันมีอะไรที่ดีกว่านี้หรือเปล่าและนี่นะครับคือลักษณะของ perfectionist หรือผู้ที่นิยมความสมบูรณ์แบบนะครับ พวกเขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีที่ทำให้ผลงานมันออกมามีคุณภาพ แต่ในขณะเดียวกันแล้วเราก็ มันก็ดันไปสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับบรรดาทีมงาน แล้วก็คนรอบข้างเขานั่นแหละครับ ดังนั้นเนี่ยพอบทสรุปมาถึงคิวของคุณเหวินฮุ่ยเหอ หรือว่าเจียงเป้าของเราเข้าฉากปุ๊บนะครับ ทุกคนในกองถ่ายนั้นก็เตรียมตัวไว้แล้วนะครับ เตรียมใจไว้แล้วว่าโอ้โหไอหมอนี่มานี่ต้องถ่ายนานแน่นอน คืนนี้ยังคงอีกยาวไกล แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันกลับทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงเลยครับท่านผู้ชม สไตล์การแสดงของเหวินฮุ่ยเหอนั้นน่ะมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก มันไม่ใช่การแสดงแบบตามแบบแผนนะครับ แต่มันคือการเป็นตัวละครนั้นจริง ๆ ไม่เพียงแต่จะมี character ที่ชัดเจนเท่านั้นครับ แต่เขาอ่ะยังแสดงได้อย่างลื่นไหลรวดเดียวจบ และที่น่าเหลือเชื่อที่สุดเลยก็คือ พอโจซิงฉือนะครับเขาดูมอนิเตอร์แล้วเขาก็กลับสั่ง cut ผ่านทันทีนะครับท่านผู้ชมครับ การที่สามารถถ่ายเทคเดียวผ่านในกองถ่ายของโจซิงฉือได้นั้นน่ะมันก็แทบจะเป็นเรื่องปาฏิหาริย์เลยครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากยิ่งกว่าการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเสียอีกนะครับนั่นน่ะคุณหลี่ลี่ฉือก็เล่าต่อนะครับว่า มันยังมีปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งนะในชีวิตของโจซิงฉือเนี่ยเรามักจะพูดกันว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะถ่ายครั้งเดียวแล้วโอเคเลย แต่มีอยู่คนหนึ่งเขานี่ร้องเพลงอยู่ที่หน้าร้านมันโถนั่นแหละไอ้เจียงเป้า พอถึงคิวเข้าถ่ายทุกคนก็พากันเดาตรงกันเลยว่ากี่เทคถึงจะผ่าน ทุกคนนั้นต่างก็เดิมพันกันสนุกสนาน แล้วพอเข้ามาถึงถ่ายเทคแรกเท่านั้นแหละ ตอนนั้นน่ะโจซิงฉือก็พูดขึ้นมาว่าโอเคแล้ว คุณหลี่ลี่ฉือนะครับยังย้ำด้วยความทึ่งครับว่าที่จริงอ่ะผมทำงานกับเขามาสิบกว่าปีเลยนะไม่เคยมีใครที่สามารถผ่านได้ในครั้งเดียว ไม่เคยมีเลย รวมถึงตัวโจซิงฉือเองน่ะก็ไม่ต้องพูดถึงเลย ในประวัติศาสตร์น่ะผมไม่เคยเจอมาก่อน มีแค่คนนี้คนเดียวเท่านั้นที่ทำให้ผมอะได้เปิดหูเปิดตาจริงๆ เรื่องนี้มันสอนอะไรเราครับท่านผู้ชม มันอาจจะบอกเราว่าบางครั้งนะครับ ความพยายามกับพรสวรรค์โดยธรรมชาติน่ะ <laughs> มันก็เป็นคนละเรื่องกันเลยนะครับ บางคนอาจจะต้องฝึกกันอย่างหนักอย่างหน่วงเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี แต่บางคนนั้นน่ะกลับมีความสามารถพิเศษติดตัวมา ซึ่งมันก็ดันเข้ากับสถานการณ์นั้นได้อย่างพอดี ลงตัวเป๊ะเลย ตอนนั้นทุกคนก็ไม่ค่อยจะเชื่อสายตาตัวเองเลยนะครับ คิดว่าเป็นเพราะว่าเหวินฮุ่ยเนี่ยคงจะโชคดีแหละฟลุกหรือเปล่า ฉากต่อๆไปก็คงจะไม่ราบรื่นแบบนี้หรอกมั้ง แต่เขานั้นกลับทำให้ทุกคนต้องอ้าปากค้างเลยครับ เพราะว่าในอีกหลายฉากต่อมาเนี่ยเหวินฮุ่ยเหอเองก็ยังคงสร้างสถิติเทคเดียวผ่านหมดเลยครับ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ถึงขนาดที่ว่าคุณหลี่ลี่ฉือนะครับต้องวิ่งไปหาโจซิงฉือแล้วถามว่า เฮ้ยชิงเหย่แน่แน่ใจนะเว้ย ไม่ต้องถ่ายเผื่อไว้หน่อยอีกสักสองสามเทปเหรอ แต่โจซิงฉือนะครับกลับมองว่ามันไม่มีความจำเป็นเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่ได้มาน่ะ มันสมบูรณ์แบบในตัวมันเองอยู่แล้ว การที่สามารถถ่ายผ่านทุกเทคภายใต้การกำกับที่เข้มงวดขนาดนี้นะครับเหวินฮุ่ยเหอก็นับว่าได้สร้างสถิติใหม่ที่ไม่เคยมีใคร ทำได้มาก่อนในประวัติศาสตร์การทำหนังของโจวซิงฉือเลยครับต่อมานะครับเมื่อนักเตะเสี้ยวลิ้มยี่ออกฉายแน่นอนครับว่าหนังประสบความสำเร็จถล่มทลายและภาพลักษณ์ของเหวินฮุ่ยเหอในบทเจียงเป้านะครับมันก็เข้าไปอยู่ในใจผู้ชมอย่างลึกซึ้งถึงแม้ว่าเขานั้นจะมีบทบาทในหนังเพียงแค่ไม่กี่นาทีสั้นๆนะครับแต่นั่นน่ะมันเพียงพอแล้วครับที่จะทำให้เขาโด่งดังเป็นพลุแตกและทันใดนั้นเองครับชื่อเจียงเป้านั้นมันก็ได้กลายเป็นสมญานามที่คนเรียกติดปากเขามานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแหละครับและนี่แหละคือพลังของซีนที่ใช่นะครับท่านผู้ชมบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องมีเวลามากมายแต่ถ้าเราใช้เวลาที่มีอยู่อย่างเต็มที่และสร้างความประทับใจให้ได้มันก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ครับและแน่นอนว่าโจวซิงฉือเองเมื่อเผชิญหน้ากับคนที่มีพรสวรรค์โดดเด่นแล้วก็มีเอกลักษณ์ชัดเจนขนาดนี้เนี่ยก็ย่อมไม่ยอมปล่อยผ่านให้หลุดมือไปง่ายๆหรอกครับต่อมาตอนที่เขาทำโปรเจกต์ที่ใหญ่กว่าเดิมอย่างคนเล็กหมัดเทวดาเขาก็ได้ตามตัวเหวินฮุ่ยเหอกลับมาอีกครั้งครับครั้งนี้เนี่ยบทบาทของเหวินฮุ่ยเหอนั้นมันก็เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยและเขาก็ได้สร้างฉากที่โด่งดังและคลาสสิกยิ่งกว่าเดิมอีกครับฉากที่ทุกคนจำได้แม่นเลยก็คือฉากที่เขาอาบน้ำอยู่ดีๆแล้วก็ตะโกนออกมาด้วยใบหน้าเรียบเฉยว่าทำไมน้ำไม่ออกช่วยบอกเหตุผลคนกำลังสระผมแชมพูหมักหมมเต็มหัวกลัวจะเป็นสังคังมันเป็นฉากที่ดูเผินๆเนี่ยมันก็เหมือนจะธรรมดามากเลยนะครับแต่ด้วยจังหวะด้วยสีหน้าและด้วย character ของเจียงเป้าหรือไอ้จืดนี่นะครับมันกลับกลายเป็นฉากที่เรียกเสียงหัวเราะได้ทุกครั้งที่ดูเลยทีเดียวความยอดเยี่ยมของฉากนี้เนี่ยมันชัดเจนขึ้นเมื่อมีคนพยายามจะ cover หรือลอกเลียนแบบครับอย่างตอนที่ผู้กำกับเอ๋อตงเฉินนำไปรีเมคแล้วให้นักแสดงคนอื่นอย่างคุณดีจื้อถิงนะครับมาเล่นบทนี้พอได้เห็นเวอร์ชั่นใหม่ถึงได้เข้าใจครับว่าถ้าไม่มีการเปรียบเทียบก็ไม่มีความเจ็บปวดนะว่าเป็นอย่างไรพูดกันตามตรงเลยนะครับว่าเวอร์ชั่นใหม่นั้นน่ะมันก็ดันเทียบไม่ได้แม้แต่เสี้ยวหนึ่งของความคลาสสิกที่เจียงเป้าทำไว้เลยแม้แต่น้อยมันเหมือนกับเราครับกินผัดไทยร้านดังแล้วก็พยายามจะไปกินผัดไทยสำเร็จรูปไปแหละครับรสชาติเนี่ยมันคนละเรื่องเลยและสิ่งที่มันยิ่งน่าสนใจไปยิ่งกว่านั้นเลยนะครับก็คือลุคสุดฮาของไอ้จืดเจียงเป้าในเรื่องนี้ครับที่กางเกงนั้นหลุดตูดจนเห็นก้นครึ่งหนึ่งนั่นนะครับที่จริงแล้วอ่ะมันไม่ใช่ความบังเอิญนะครับไอ้ลุคเด็กแนวเนี่ยผู้กำกับเขาไม่ได้สั่งให้ทำนะครับแต่มันเป็นความคิดของคุณเหวินฮุ่ยเหอเองที่เป็นคนออกแบบลุคนี้ครับและเขาอ่ะก็ไม่ได้ทำไปเพื่อความตลกเพียงอย่างเดียวนะครับเขามีความหมายเชิงปรัชญาลึกซึ้งซ่อนอยู่ด้วยครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจนะครับว่าเฮ้ยแอดแอดเดี๋ยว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 กางเกงหลุดตูดเนี่ยนะมันมีปรัชญาตรงไหนวะคุณเหวินฮุ่ยเหอนะครับอธิบายไว้อย่างน่าฟังเลยนะครับเขาบอกว่าในคนเล็กหมัดเทวดาน่ะเขาก็แสดงเป็นช่างตัดผมในยุคเซี่ยงไฮ้เก่าครับมันไม่ใช่การสื่อว่าเขาอ่ะพยายามจะโชว์ความเจ้าชู้ด้วยการถอดกางเกงครึ่งหนึ่งนะครับแต่มันสื่อว่าเขาอ่ะมันไม่มีเงินแล้วครับจนเหลือแต่กางเกงครึ่งตัว คือแบบกางเกงขาดดากนะครับท่านผู้ชม ในสถานการณ์ที่แบบว่ากางเกงขาดรุ่งริ่งขนาดนี้เนี่ยเขายังคงยึดมั่นในอาชีพของเขา มันคือสปิริตของมืออาชีพอย่างหนึ่งและนั่นนะครับมันเป็นจุดเด่นเลยทีเดียว โอ้โหเฮ้ยฟังแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ นี่คือการใส่ใจในรายละเอียดของตัวละครอย่างแท้จริงเลยทีเดียว และมันก็สะท้อนให้เห็นถึงการเคารพในอาชีพการงาน ไม่ว่าสถานการณ์ส่วนตัวมันจะย่ำแย่แค่ไหน แต่เมื่ออยู่ต่อหน้างาน เขาก็ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ และนี่นะครับคือศักดิ์ศรีของคนทำงานนั่นเองครับ ไม่ว่าเรานะครับจะประกอบสัมมาอาชีพอะไรก็ตามครับ ถ้าเราทำด้วยใจรักและมีความเป็นมืออาชีพ เราก็มีคุณค่าในตัวเองเสมอเลยทีเดียว และไอ้ภาพลักษณ์แบบว่ากางเกงหลุดตูดเนี่ยนะครับต่อมาน่ะโจวซิงฉือเขาก็เคยเอามาพูดติดตลกในการสัมภาษณ์ด้วยนะครับว่าเวลามีคนถามนะครับว่ามีข่าวลือว่าเป็นตัวของเจียงเป้าที่อยากจะโชว์ใช่ไหมโจวซิงฉือก็จะตอบแบบขำๆนะครับว่าใช่ครับเขาเป็นคนที่ขอเองเขาขอโชว์ก้นเองแหละนะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับโจวซิงฉือนะครับเขาเสริมอีกนะครับว่าเขาก็รู้สึกแบบตะขิดตะขวางใจอยู่หน่อยๆนะครับแต่ว่าเขาอ่ะก็ไม่กล้าขัดเจียงเป้า <laughs> แหมนี่ขนาดโจวซิงฉือที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความเฮี้ยบอ่ะดันไม่กล้าขัดใจชายคนนี้ซะอย่างนั้นแหละเฮ้ยแสดงว่าพลังงานและความมั่นใจของชายคนนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะเนี่ยเรื่องราวของคุณเหวินฮุ่ยเหอหรือว่าเจียงเป้ามันก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าโลกนี้เนี่ยเต็มไปด้วยผู้คนที่มีความสามารถที่หลากหลายใครจะไปรู้หรอกครับว่าบางครั้งอ่ะพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่นั้นมันอาจจะซ่อนอยู่ในคนที่แบบว่าดูธรรมดาที่สุดก็เป็นไปได้ดูหน้าซื่อบื้อซื่อบื้อแบบนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือการที่เราครับไม่ควรมองข้ามใครเลยแล้วก็ควรจะเปิดใจยอมรับความแตกต่างและสำหรับตัวเราเองนะครับก็อย่าดูถูกความสามารถของตัวเองนะครับแม้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันอาจจะดูเล็กน้อยหรือว่าอาจจะดูแปลกในสายตาของเพื่อนๆหรือคนอื่นๆไปบ้างแต่ถ้าเราทำด้วยความมั่นใจและก็ใส่ใจในรายละเอียดสักวันหนึ่งครับสิ่งนั้นน่ะมันก็จะเฉิดฉายออกมาเหมือนกับที่ไอ้จืดหรือว่าคุณเจียงเป้าเนี่ยได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วนั่นแหละครับขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามการเดินทางสำรวจเรื่องราวเบื้องหลังในวันนี้ครับหวังว่าเรื่องราวเหล่านี้ครับมันจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านได้มีความสุขในการใช้ชีวิตแล้วก็เคารพในความเป็นตัวของตัวเองนะครับคิดสิ่งไหนที่มันไม่เบียดเบียนคนอื่นแล้วก็ไม่เบียดเบียนตัวเองก็ต้องขอให้สมปรารถนานะครับขอท่านผู้ชมนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่รับชมคลิปของผมไปนานๆนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ